เริ่มขึ้นแล้วกับงาน EduPLOYS Thailand Championship 2024 มหกรรมการแข่งขันเกมกระดานและของเล่นเพื่อการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และถือเป็นหนึ่งในงานแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในโลก จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาเหล่าเด็กหัวกะทิที่มากด้วยความสามารถ ที่จะมาร่วมการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นที่หนึ่ง และชิงถ้วยนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กว่า 40 ปีที่บริษัท EduPLOYS เป็นผู้ริเริ่ม และเป็นเบอร์หนึ่งในการจัดการแข่งขันในรูปแบบนี้ ที่ได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียน คุณครู และโรงเรียนทั่วประเทศ ในการเข้าร่วมการแข่งขันกว่าหลายพันคน โดยเกมการแข่งขันจะมีหลากหลายประเภท ทั้ง Crossword AMAT คำคม และต่างๆอีกมากมาย โดยจะแบ่งเป็นรุ่นการแข่งขันตั้งแต่รุ่นเด็กเล็กชั้นอนุบาล ไปจนถึงรุ่นใหญ่อย่างรุ่นโอเพ่นกันเลย งานนี้ไม่เพียงแต่จะมีการแข่งขันเกมกระดาน แต่ยังมีกิจกรรมงานแนะแนวการเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย ให้กับน้องๆนักเรียนที่มาร่วมงาน โดยมีพี่ๆทั้ง 14 คณะ จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม มาร่วมมอบความรู้ ให้คำปรึกษา และช่วยแนะแนวการเรียนต่อ และแนวทางการค้นหาตัวเอง ให้กับน้องๆ และผู้ที่สนใจอีกด้วย
ต้องขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยถ้าตามปรัชญาของผู้ก่อตั้งดร.สุข พุกยาภรณ์เนี่ยเราให้ความสำคัญในการศึกษามาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสในการที่ได้สนับสนุนกับคนที่ได้แข่งขันได้รับรางวัลในเรื่องต่างๆเนี่ยมหาวิทยาลัยศรีปทุมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มีส่วนร่วมในตรงนี้
สำหรับงานแข่งขันในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงานแข่งขันนะคะที่เป็นสเกลระดับโลกเลย ดังนั้นนะคะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเป้าหมายของ EduPLOYS เนี่ยคือคำว่าระดับโลก เราอยากที่จะผลักดันค่ะบอร์ดเกมสัญชาติไทยให้ก้าวไปสู่เวทีระดับโลกให้ได้ โดยเริ่มจากเกม AMAT เกมต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งพัฒนาโดยคุณอำนวยพลอยแสงงามค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมองเห็นศักยภาพในการจัดการแข่งขันของประเทศไทยของเรา ที่จะสามารถมาเป็นศูนย์กลางนะคะในเรื่องของบอร์ดเกม ดังนั้นนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาบอร์ดเกม หรือว่าผู้สนับสนุนฝ่ายต่างๆ ให้มาช่วยกันผลักดันนะคะ บอร์ดเกมการศึกษาให้ก้าวไปสู่เวทีระดับโลกกับ EduPLOYS ด้วยกันค่ะ
บริษัท EduPLOYS เรามีความภาคภูมิใจที่ได้จัดงานแข่งขัน เพื่อเป็นเวทีที่จะช่วยขับเคลื่อนการศึกษาเชิงสร้างสรรค์ในประเทศไทย และสำหรับน้องๆนักเรียน ผู้ปกครอง คุณครู ที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขัน สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook EduPLOYS และช่องทางอื่นๆ ของบริษัท EduPLOYS ได้เลย
EduPLOYS นี่คือเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดในระดับประเทศนะคะ ก็เลยอยากให้น้องได้มาแข่งขันหาประสบการณ์ที่ EduPLOYS นี้ค่ะ
รู้สึกยินดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เข้าร่วมงาน EduPLOYS นะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ใหญ่ แล้วก็มีคนเยอะมาก
ครับ คนเยอะมากแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ มีคนแข่งเป็นพันๆคนเลยครับ
คุณแม่รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเขามากค่ะ เพราะว่าเวที EduPLOYS อันเนี้ยเป็นเวทีระดับประเทศที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นความฝันของน้องตั้งแต่มาแข่งครั้งแรกแล้วค่ะ ว่าเขาอยากจะได้ที่หนึ่งของระดับประเทศในเวทีนี้ค่ะ
ขอบคุณ EduPLOYS นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผมที่ให้ทุนกับการศึกษากับผมด้วยนะครับผม